โอเคครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์บอซี XX วักนะครับเพิ่งกลับมาเปิดใหม่
พี่มาอยู่กับผม
แนวลุกหมอบไว้นะปั้มยา 3 ช่องเนาะ
เฮ้ยมันเจ็บแล้ว4 เม็ดอ่ะ4 เม็ดอ่ะ
กดแนะนำครับ
เออ
ไป
เวลาจะไปโหลด
ยิงไป4 เม็ด
นี่เว็บย้ายพิกัดเนาะแล้วก็นี่เว็บโหลด เนี่ย
อีสัตว์ไม่ได้นะไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะ
ส่วนเว็บก็จะดูเป็นเติมเงินเติมเงินแก้ปัญหาสมัคร ID
โอ้ยสัตว์เอ้ยM4ไม่มีกล้อง
อันดับนี่มีอันดับให้ด้วยใช้ตำรวจใครบ้าง
มัน ตัวมันไม่
ได้1 วันนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับในเว็บย้ายพิกัด
ตัวพีมันไม่มีอะไรแล้ว
ส่วน
ไอ้เหี้ยยาเหลือกล่องเดียวลูกปืนก็หมด โอ้โห
โหลดเกมมาก็แตกไฟล์อะไรให้เรียบร้อยนะเข้าเกม แล้วก็มาสมัคร
พี่จิ๊บเฝ้าเลยเดี๋ยวผมขอเก็บดำแป๊บนึงพี่
เก็บเลยเก็บเลยของอ่ะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
โอเคโอเค ผมไม่ขอปืนเลยผมขอแค่ดำเนี่ยพี่ ไม่ใช่อะไรผมมันทับไม่ได้
เออ
พี่มาปืนที่ผมก็ได้นะ
ไม่พี่มีอยู่
ไอเจมาวะ
ใครที่
ยาว
โหลดแบบ เราเข้าเกมมาได้ขึ้นไฟล์ DLL อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะทิ้ง ลิงก์ตัวโหลดให้เนาะใต้คลิป เป็นตัวแก้นะเดี๋ยวไปโหลดแล้วก็ติดตั้งกันก็จะเข้าได้ปกติกันแหละ ตั้งชื่อนะครับชื่อไทย น่าจะตั้งได้น่าได้ เปลี่ยนเลย
Your body do you want?
เด็ก อนุบาล มา ตั้งครับตั้งตั้งได้นะครับภาษาไทย เข้ามา M16 3 บอก M4
อะไรเนี่ยไอ้เจ๊กูกระตุกไอ้เหี้ย
ก็มีสตาร์เน็ก
อะ
5 แม็ก
กูกระตุกไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย
ขวานไม่ฟันต้นไม้
อะไรพี่
ฟันผี
ไม่ได้อะไร
แบนเดจ15
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูหลุดมึงก็ตาย
อะ
มาอยู่ที่
กูกระตุกเดี๋ยวกูหลุดมึงก็ตาย
ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปอ่านรายละเอียด ในเพจ
เห็นกูเร็วยังวะ
5GC เดี๋ยวลอง search กันดีกว่า skill แจก กี่ตัวเอ่ย น่าจะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ไหมโอเค
เออ
กูแจกหนึ่งตัวนะครับเต็ม นี่อะไร
อัพ skill เต็มนะบ่
ร้านค้าก็มีประมาณนี้เนาะ
คนไปฟาร์มยังใส่วะ
อุโมงค์อะ เยอะ
อุโมงค์กับบัก ไกลๆแอร์พอร์ตวะ
ซีกับ
เนี่ย
อะไรประมาณนี้ยา
แล่ไปใส่วะ
ทะละโขงไว้ประกาศแบบ ได้ยินทุกเซิร์ฟอะถ้าใครอยู่ในเซิร์ฟอันเนี้ยไว้ด่ากัน
ไอ้สัตว์นั่นไอตัวที่สองพี่แม่งอยู่หน้าผมไอ้เหี้ยคืออะไรวะ
เซิร์ฟ
มันยืนนิ่งเลยหน้าเองเมื่อกี้
ฟาร์มอะไร
แต่ผมมองไม่เห็นมันพี่ดู
จะเป็นเซิร์ฟยิงเนาะ พรีเมียมไว้ฟาร์มกันเนาะไปหาดักฟาร์มอะไรเงี้ย
ผมรู้มันเข้าหัวตัวพี่
อยากกูจะตาย
มันมาแล้วพี่
ใช่ใช่
เดินฟาร์ม
โอเคโอเค กำลังไป วิ่งอยู่กับพี่ไม้
พรีเมียมดีกว่าเนาะสองคน เซิร์ฟหก ส่วน มาดู
เอื้อกูกระตุกกูกระตุก
มันมีอะไรบอก
กูสองทาง
ก็
โอ้ยเหี้ย
เรียบร้อย
ประมาณนี้อ่ะนี่ไง
สองตัวสองตัว
แจกอะไรบ้าง skill หนึ่งตัวดอลลาร์ PC พรีเมียม3 วันปืนไม้แจกกระเป๋านะครับ
มันพี่ตายตรงไหนเมื่อกี้อ่ะ
บนเขาบ้านสูงอ่ะ
ประมาณนี้นะครับ
โอ้ไกลอะ
เดี๋ยวผม
กดไกลเลย
ใต้คลิปอะไรประมาณนี้ นัวเนียครับเนี่ย คนลืม จัด
อ๋อนู่นมันวิ่งเขาอยู่นู่นพี่สองตัวเลย
เดี๋ยวไปที่เดิมเรา
ที่เดิมก็ได้
เหี้ยเล่นเกมหนึ่งกูหมดเกมหนึ่งแมง
เรียกมุมอะไรวะเนี่ย มุมไกล
VS บ่หายากอยู่ VS
หายากอยู่เออ
ไกล ไม่ลุกหมอไปนะครับต้องกดเข้ามามุม C นะมุม C มันจะลุกหมอไป สเต็ป
เออ
ลุกหมอไป
โอ้ยเหี้ย
ความยาก็3 ช่องเนาะ ใส่กระเป๋า
พี่เขาเดิมเลยพี่
กระเป๋านี่
รอเลย
99นะครับไม่จำกัด ใส่ได้รัวๆบวกกันมันๆแบกของกันชิวๆยิงกันทีนี่ระเบิดแตกกระจุยกระจายนะครับเห็นในกลุ่มเดือดจัด
หลบหลังต้นไม้ไว้หลังต้นไม้
บังเกอร์พี่โคตรกวนสตีนเลย
ฟาร์ม
ยิงอะไรกูเนี่ย
พรีเมียมได้20 EXP นะครับแล้วก็มี ดอลลาร์ดอก เนี่ยเลือดไก่เลือดไก่
เออ
สองตัวสองตัว
โดนกูอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูหัวผม
โหลดฟาร์มได้ครับเดินเปิด
ตัวหนึ่งเม็ดหนึ่งพี่เมื่อกี้อ่ะ
เอ้ยคนไม่น้อยดิ ของน่าจะน้อย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหัวแดนหัวแดน
วอลแคนเหมือนแต่ก่อน
เอ้ยยากระมดวะกระสุนไกลหมดละ
โชว์มีดด้วยปกติไม่โชว์นี่หว่าไม่โชว์นะ
หนึ่งเม็ด
มีข้างหลัง
ไปชาร์จละชาร์จละ
สีดับเท่าไหร่มาดูกันดิปั๊บโอ้800นะครับรวยบอกเลยนี่รวย
ลบไปแล้ว
มีเป้ากลางจอมีอะไรสีให้แชทอันนี้เสียงในเกมแล้วอันนี้เมาส์
อีกตัวหนึ่งมันอ้อมผมพี่
2 เม็ด2 เม็ด เฟรมแลนไป ชาร์จมัน บังกระสุนไอ้กูเฟรม
สวย
ตายหัวแตกเก็บเก็บเก็บเฟรม
อีกตัวนึงอยู่ข้างล่างพี่
สวย
โดนเม็ดหนึ่งโดนเม็ดหนึ่งแล้วเม็ดหนึ่งเหลือ15 นัด
ไป ไปละ
ไปไปแล้วพี่ไปแล้ว
เก็บของอ่ะ
ใครแบบเฮ้ยเที่ยงกูอิ่มละทำไงดีวะ
หนึ่งเม็ดแล้วพี่
เซฟอะไรเงี้ยนี่นะครับ ย้ายพิกัดเนาะ
ย้ายพิกัด
เฮ้ยแม็กหมดแม็กพี่หมดไอ้ เหี้ยแม็กหมดพอดีตายมันไม่เก็บมันเก็บอะไรพี่ไม่ได้แล้วยาเยอะอะไรไม่มี ชาร์จมาเลยมันไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เข้าสู่ระบบแล้ว
ตาย
อยู่
เอ้ย
นี่นะครับ
เออ ไอ้เหี้ยมี14 นัดยิ่งกว่าตายว่ะ
ตัวละครนะครับเนี่ย
ของคืนเหรอวะ
พี่มาเก็บศพพี่มาร์คพี่
เวลาเขาบวกเขาก็จะบวกกับเขา ล็อกกี้เขาโอ๊กเนาะป่าไว้
ไม่เก็บอีกแล้วพี่กู
บาวเดอร์
ไม่เก็บไหมเข้าไปเลย
ประมาณนี้
รอเช้า
เดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรบอก
กล่องเขียวหมดอ่ะมีป่ะ
ไม่มีพี่
โอเค
เราไม่ต้องไปวิ่งนะ
ไอ้กล่องเขียวหายากสุดแล้ว
ตามตีเขาไม่อยากแบบ ไม่อยากยิง
ไม่ไหวว่ะพี่
ก็ไป
เดี๋ยวมาเอ้า
แล้วก็ย้ายมี safe zone นะมีนะ
ไปไหน
ย้ายเสร็จเราก็ลงเซิร์ฟแล้วก็รีดออกแล้วก็เก็บของแล้วเราก็ไปย้ายใหม่เป็น เมืองที่เราจะไปนะครับ
ยิงไอ้บิวแม่งเข้าหัวเลยเมื่อกี้
ไปดูของใน market ดี
ไอ้ตัวนี้ก็เข้าหัวเองนะพี่เมื่อกี้ไอ้โรเล็กเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้เริ่มมาว่ะ
ใช่
มันเริ่มมาว่ะพี่
โอ้โหยาเต็มเลยยา
เฮ้ย
ไม่ต้องเติม
เหี้ยตกใจหมดเลย
สบายครับบอกเลย ผมขีดตูด ขีดยา
ไอสัตว์มึงชนะกูไปกี่เซตกูไม่เคยพูดเลยว่าไม่ไหว ห่วย
คิวสอง
STP เน็ตคิด
เออได้เซตดำมาตุนหน่อยพี่ไม่ใช่อะไรผมครับเซตดำไม่ได้
คือฐานตีนะ
ดีครับพี่10ได้ปะวีแน F10 ได้นะครับเนี่ยโคตรชิลเลยอย่างเงี้ย เซิร์ฟธรรมดา
F10
ได้ไม่ได้ผมอันนี้ไม่แน่ใจนะ
ชอบทานดู
F10 มันคืออย่างไร
ยอด
ซื้อของไง
โอ้โหเซิร์ฟพรีเมียมเลย
แต่ลูกเซิร์ฟเซิร์ฟยังไม่พี่เมียม
นี่
บักไม่แจก2 วัน
เล่นกันได้ เปิดมันนัวๆกัน เดี๋ยวกลุ่มแล้วก็ลิงก์โหลดอะไรเนี่ยผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปเนาะ
แอดมินของคารีวิวจักบาท
เดี๋ยวนะ
แอดหนึ่งในค่ารีวิวมันจะมา
โปรโมทนี่นะโปรโมท มีประกาศยินดีต้อนรับเข้าสู่
กองเขียวลงมาก็ได้
ตัวลงมาหมดแล้ว เต็มกล่องเลย
แต่ก่อนเป็น XX อันนี้เป็น ZZ อะรู้ป่ะ
กระสุนเราลงมาเลยเดี๋ยวจะไปเอามา
เออศูนย์มีอยู่
ไม่มีอะไร
ไอ้กล่อง
ก็จะประมาณนี้นะ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปยิง EP ต่อไป